อยู่นี่อย่ามาหาตัวกูเลยว่าซั่น
เออ
ก็เลยว่านั่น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 มันก็เลื่อยมาบนมาหอดตีนผมมันก็วางไข่ลง
สวัสดีน้องไผ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีน้องไผ่ครับเอาขวัญใจ
ครับขวัญใจ
ไทบ้าน
ไทบ้านทั่วโลก
นะ
ทั่วประเทศ
<laughs> ทั่วประเทศ สำหรับน้องไผ่งวดว่าหันกา
ครับผม
แขนคักเทือน
วาย
อ่า
532
532จุดทูบกัน
จาก จุดถูกกับตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
532
มือสุดท้ายกับ แขนเทือน
แกนคือกัน
อืม
ว่าน้องไผ่
พญานาคพญานาค ปูซี่ผาขาว
เพราะ ปูชีปะขาว
อืม
มาบอก
อืม เอามาน้ำหลายเทียแล้วพี่น้องน้องเพิ่นบ่ฝัน
ครับ
เนาะ หายไปไสเพิ่นว่า เพิ่นบ่ฝัน
หาอยู่พร้อมนั้น
เพิ่นบ่ฝัน
FC เพิ่น คิดฮอดหลายคิดฮอดน้องไผ่ว่าซั่นว่า ขอบบุญขอบคุณ FC ทั้ง
ฮะ
อำเภอโพนพิสัย
ที่
ครับผมเพิ่นสิมาหาน้องไผ่วันที่ 29นะครับเด้อ
ไกลแท้ ที่
ก็ประมาณกับ9 โมงกว่าๆนี่แหละว่าซั่นว่า
เออเออ
บอกแจ้งข่าวให้น้องไผ่ให้แน่ว่าซั่นว่า
อย่าไปใส่อย่าไปใส่
อย่าไปใส่ว่าซั่นว่าวันที่29 นะครับเนาะ
ออมแอมอยู่แถวนี้
ครับผมเอ็มนี้แถวนี้นะครับเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ให้ยากน้ำดอกว่าซั่น เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็สิมาแวะอยู่ประมาณบ่โดนปานใดว่าซั่นว่าเพิ่นก็สิต่อไปทางต้นโพธิ์ทอง
โอ้กำลังเป็นกระแส
กำลังเป็นกระแส ระหว่างต้นโพธิ์ทอง
อ่า
กับต้นปูต้นโพเฮา
ต้นโพ ปูจงกระเบนแดง
จงกระเบนแดงปูต้นโพจงกระเบนดำ
อ่า อ่า กับต้นโพทอง
กับ ต้นโพธิ์ทอง
โอ
นะครับเนาะ
้
แห่งว่า
อืม
บัดนี้ก็เข้าสู่ความฝันของน้องไผ่ ได้ยินว่าน้องไผ่ว่าฝันแล้วได้พ่อว่าซั่นว่า
อืม
ไปไสลูกฝันตอนไหนฝันเมื่อคืนบอกคือเมื่อไหร่ลูก
มื้อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่โอ้โหป่านหูรวดบาดนี่เอ้า
โอ้ฝันแล้วพี่น้องฝันแล้วครับผม
ฝันแล้วฝันแล้วครับนะ
ฝันแล้วพี่น้องน้องไผ่ฝันสดสดร้อนร้อน
ครับ
มือขึ้น
เอาขออนุญาตจักหน่อยเด้อกล่าเด้อโอ้อันติดไอ้นี่ให้แน่
อืม อ่า
เพราะว่าน้องไผ่เพิ่นบ่เว้าแห้งครับเพิ่นเว้าค่อยๆมื้อนี้คือสิเว้าแห้งอยู่ดอกที่ดีอกดีใจ
อืม
FC สิมาหา <laughs>
อ่า
ฝันจังไดลูก
ฝันว่าไปแห่พระเวทอยู่บ้านแม่
โอ้บุญพระเวทพอดี
ไปแห่บุญพระเวท
ครับ
ป๊าด
<laughs> คนหลายบ่ล่ะคนหลายบ่
ลาย
ป๊าดโธ่
เป็นร้อย
เป็นร้อย
คนเป็นร้อย
ครับ
เอาคันคำพวกเขาคันเว้าคักๆแค่นี้ก็ถือว่าเป็นหมื่นพุ่นละเนาะ
ป๊าด อ่าอ่าก็
อันนี้ว่าคุณประเวศนี่บ่ตันเป็นร้อยนี่บ่น้อยนี่
อ๋อหมดบ้านเนาะ
เออคนหมดบ้านนี่
ไปป้าไปงานบุญพี่น้องเพิ่นไปงานบุญไปแห่บุญพาเบียด
อืม โชคใหญ่ตัวเนี่ยเพิ่นว่า
เนาะ
เออคันได้ไปงานบุญงานหยังนี่โชคใหญ่ตัว
อ่าโถู
ไปเห็นอีหยังแน่ลูกบ่ให้ฟังเนี่ยเอารายละเอียดเด้อลูกหลานเด้อ
อ่า
ตื่นฝันในความฝันว่าตื่น
ฮะ
ขึ้นมา
ครับ
ในความฝัน ปัดเนี่ยเบิ่งเจ้าของผัด ใส่ ส่งโอใส่อั่น
ฮะ
ผ้าสรง
โอ
เอ้า
้
ใส่ผ้าสรง
เออเป็นปลาสลง
แล้วก็มัดผ้าเข้ามา แล้วก็ใส่อั่น เสียมาห้อม
ป้าโท เออในความฝัน
ครับ มันก็เลยลุกขึ้น
อืม
บัดนี้พอดีแม่ก็เอิ้น ไปล้างหน้า
อืม
อาบน้ำเสร็จก็พากันออกไป
อ่ะ
บัดนี้ท่วมพอดีเขากำลังแห่
โอ
โอ้้
เลยไปน้ำเขาเลย แห่ไปน้ำเขาบัดนี้
แห่ไปน้ำเขาเลย
แห่พระเวทเข้าเมือง
ครับ
อืม ไปแห่พระเวทบ่ลูก
แห่พระเวท
โอ้ไปแห่นกทงหมือแห่ไสมา
โอ้
แห่ธงมาเลยครับ
แห่นกทงเข้าบ้าน
ครับ
โอ
อ่า
้
ป้าโอ้บุญใหญ่พี่น้องเนาะ
เออ เพิ่นว่าจังไดบัดนี้
ฮอดตีนบ้าน
เออ
เนี่ย
ย่าง
พากันย่างมาฮอดตีนบ้าน
แม่น
อืม
ย่างบัดนี้พ้องู
โอ้
อ๋อพ่อโอ้อีกแล้ว FC เอ้ยบัดนี้
งูก็งูเห่าขาว
โอ
งูขาว
้
โอ้บ่มัน
เฮาเผือก
งูขาวเผือกหั่นล่ะ
เออ
เออ
งูเฮาเผือก
ตัวใหญ่บ่ลูก
ใหญ่
ซ้ำเสาบ้านเฮานี่บ่
ซ้ำ
โอ้
เสาเนี่ย
ครับซ้ำนี่เลย
ป๊อ
ป้าโถ
โธ่ เอาซ้ำเสาที่เห็นอยู่นี่นะครับข้างน้องไผ่นี่แหละครับพี่ผม
งูเห่าเผือก
งูเห่าเผือก
ผมเลยแนม มันเลื่อยมาหาผมมันขาบไข่มานำ
อ่ะ คาบไข่มาอีกแล้ว
งูคาบไข่มา
ครับ
คาบมาหลายบ่ลูก
หน่วยหนึ่ง
คาบมาหน่วยหนึ่ง
ครับ
ปากอมไข่มาหนึ่งฟองครับพี่ครับผม
อืม
จุรูจุรูมาเลย
ครับ
เอามาให้บ่ลูก
ครับส่งสีแมน
โอ้
มันเลื่อยมาผมเลยว่ามาจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
บัดเลยงวกไปหาผู้อื่นส่องเบิ่งเขาก็บ่เห็น
เขาบ่เห็น
อ๋อ
เขาว่าอยู่ไสอยู่นี่อย่ามาหาตัวกูเลยว่าซั่น
คือละ
โอ
เออ้
ก็เลยว่านั่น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 มันก็เลื่อยมาบัดมาฮอดตีนผมมันก็วางไข่ลง
โอ
โอ้
้ วางไข่ลงตีนเลย
ครับ
อ่ะลงใส่ขานี่ติ
ครับ วางปุ๊บมันก็ไปเลย
โอ้วางไข่ลงกับไปเลย
ครับ ลี้เข้าโพง
โอ้
โอ้คนหลายๆน่ะ
ครับ
มาหาน้องไผ่ผู้เดียว
ครับ บ่เห็นจักคน
คนหลายๆบ่เห็นงูจักคน
โอ้
บ่ครับ
แต่งูเผือกตัวนั้น คาบไข่มาว่างให้
ครับ
บักลาเอาบ่
ผมว่าสิหยิบ อยากมันหยิบบ่ทัน
เป็นหยัง
เป็นไง
ว่าสิหยิบ
อ่ะ
เพราะมันเป็นกิ้ง
เออ
มันไหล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 เข้าวัด
เออ
เอา
ไหลเข้าวัด
ครับ
น้ำเอาวะ
บ่ ผมปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ครับ
แต่ว่าว่างไว้คือว่างไว้ซื้อดินในของ
ครับ
โอ้มันกิ่งหนี
มันกิ่งหนี
แล้วเขาเจ้าเอามาให้แล้ว
งูเออกมาให้แล้ว แต่ว่าใครหันไปจริงนี้ เอ้า FC ตีเอาน้ำเด้อครับ
อ้าว
FC ครับผม
อืม
แต่ว่าน้องไผ่สิตีให้ฟัง
ฟังฟังเบิ่ง ฟังเบิ่ง
ฟังเบิ่งครับ FC ผม
อืม
ผมวันนี้มันกิ่งหนีปุ๊บผมเลยแนมไปเบิ่ง
เออ
วันนี้ผมได้งวกไปหางู
เออ
ผัดงูผัดเลียน เลื่อยไปเร็วๆ
อ๋อ
ผัดผมซองเบิ่งกับงูผัดไปเห็นตาปลาขาว
โอ
เอา
้ เห็นตาบักเขา
ยืนพ่อว่าอยู่
ครับ ยืนยุ่งสิ
อ่ะ
แล้วก็เบิ้นโดนก็ยิ้มพองูมาหอดแล้วก็ยิ้มแล้วก็ไปเลย
โอ้
หันหลังให้แล้วก็ไป
โอ้ ตาปลาขาวก็ไปกับงูตลาดเลย
ครับ
โอ้จะเป็นนั่นบริวารเพิ่นเนาะ
ที่แม่น
อืม
บริวารเพิ่น
อืม
ที่มาเอิ้นเอาปลางูขึ้นไหนบุนี่
เออเอาไข่มาให้
เอาไข่มาให้ แต่บัดไข่จริงนี่ที่
อืมไปเลยไป
เป็นยังไงคือว่าไข่จริงนี่ลูกบ่เห็นหยังในไข่เลยบ่ลูก
บ่ มันหนักอยู่แต่หากมันบ่เห็นหยัง
อ๋อ
เบาะก็บ่เบาะ
เออ
เออ
กิ่งหนีไปนำหนทางก็บ่แตก
โอ
บ่มีแตก
้
บ่มี
คูลูคูลู
หยังเลย เกลี้ยงขาวคือเก่า
โอ
โอ้้
ขาวคุรุนคุรุนไปท่านละ
ครับ
กิ้งมาเข้าวัดบ่ติ
เขาวัด
วัดเฮาบ่คือวัดใดลูก
เป็นวัดเนตร พูนครับวัดเนตรสระเป็นวัด้นี่
โอ วัดในเมือง
ครับ
แต่บ่ฮู้จักว่าเป็นวัดใด
บ่
อืม
เอ้า ปกติงูคาบไข่มานี่มันเป็นหยัง ฮะ เป็นหยังลูกงูคาบไข่นี่
<laughs> ตีง่ายๆอย่างนี้เหรอ
เออ เอาน้องไผ่ตีลูกว่าเป็นตัวใด
ที่
70
เออเออ
70
โอ้
โอ้ คาบไข่โจโลโจโลมันเป็น70
ห่วย
เอา FC ตีเอาน้ำเด้อครับเด้อแต่ว่าน้องไผ่ตีตัวเดียวคือ70
โอ้ชีปลาขาวกับมีแต่ยิ้มซื่อๆ
ครับ
บ่ปากบ่หยัง
บ่
มีแต่ให้บริวารงูเผือก
เออ งูเผือก เอาไข่มาให้
อ่า
แล้วก็เลื่อยกลับขึ้นไปหา
อืม อืม
เป็นได้บ่ทั้งสองทาง
เออ
งูเป็นเจ็ด เนาะ70กับที่70ตัวคนตัวเนาะ
เท่านั้นแหละ
เออ สิตีเป็นหยังกันบ่70เอา ตัวเดียวโคโลเลย
อืม งูเผือกติ
งูเผือกคาบไข่ มา
อืม
เอา FC ตีเอาจักหน่อยเนาะครับเนาะ งูนี่เป็นได้ทั้งน้ำหก งูเป็นได้ทั้งน้ำหก
ติที่ว่าซั่น
ฮะ น้ำหกน้ำเก้า
ติ
เออ
งูเผือกเด้บาดนี้
งูเผือกเรียบบัดนี่ เป็นหยังนะงูเผือก เอาตัวเดียวนี่แหละบ่
อืม
จะไปตีไปไล่เถอะ
ไข่กับศูนย์นี่แหละเนาะ
เออไข่กระสุนอยู่แล้วไหม
กลมๆกิ้งคลองคลอง
เออ
หน่วยนึง
แต่ว่างูใหญ่เด้อบัดนี้
อืม
งูใหญ่เป็นหยัง
เออ
<laughs> งูใหญ่เป็นหยัง FC ตีเอาที่หนึ่งครับ FC ครับผม
อืม
เอามาลงมาเสียงเป็นหยังครับ FC ครับผม
อืม อืม
ฮะงั้นบนบ่
นี่แหละ
มาลงเป็นหยังพอ มาลงงูน้อยมาเสียงงูใหญ่
เออ
ก็นั่นแหละ
เออ เอา FC ครับเพราะว่างูตัวใหญ่เด้บนงูน้อยเด้
อืม
สังเกตฟังน้องไผ่เว้านะว่าตัวใหญ่ทอเสานี่ว่าซั่นว่า แต่ว่าน้องไผ่ตีเป็น70ตัวเดียวบ่ลูก
อื
เอา 70กับของน้องไผ่เนี่ยนะครับแต่ว่า
ม
FC ตีเอาตัวหนึงเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นเก้าก็ได้ครับ FC ผมว่างูใหญ่เป็นเก้านาะครับเนาะงูน้อยเป็น6แต่ว่าคาบไข่มานี่เป็น7 70เอาเท่านี้แหละครับ FC ครับมันมีตีหลาย คันออกตัวนี้มาปุ๊บก็ง่าย
อืม
เอาไว้อยู่บ่
อืม
เอาไว้อยู่บ่
อะไร
90บ่เอาไว้เนาะเอาของน้องไผ่นี่แหละ
จังแล้วเพิ่
เพิ่นตี
นบ่มีตัวเลขให้บ่ล่ะเพิ่นบ่เห็นบ่เห็นตัวเลขบ่
บ่
อืม
บ่มีตัวเลขให้เลย ก็เข้ากับเตียวนี่ละตัวเพิ่นคาบมาหานี่ละ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่างไว้ตีนในบัดนี่
เออ
ตีนเป็นหยังตีนเป็นหยัง
หือ มาล้างแล้วล่ะเนาะ
เอ อเออ
เพิ่นว่าว่างไว้ขาน่ะเนาะ
เออ
เพิ่นที่บ่ชู้มันยับเทิงๆสั่น
เออ เออคือบอกว่างเดใส่มือเราบัดนี้
เออโอ้เพิ่นว่างไว้ขา
ว่างไว้ขา
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง FC ครับผมนะ
เออ
สีเน้นจะได้กันเน้นเอาเด้อครับ <laughs> เออ
เบิ่งเอายังว่าเฮ็ดเอา
อืม
เบิ่งเอาขั้นแม่นพอไหวตีปุ๊บนี่ก็สิว่า705 เออว่างไว้ตีนนี่เนาะ
ที่
มันตัวเดียวกัน
เออ
โอ
ก็เห็นว่าแท้เถาะไปมัน
้ เอาบ่เป็นหยังเพราะว่าน้องเพิ่นบ่มีตัวเลขเด้
เออ เออว่ามีตัวเลขเขาอึด
เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟัง
เออว่าความฝันเขาขั้นเป็น 3ตัวก็705 เออ
อ่า ที่
เป็นจังซั่นนี่เพราะว่าว่างไว้ตีนน่ะ
โอ้
705หรือ706ก็ว่าไปเนาะ <laughs> เอา
อ
เอาอันนี้คือความคิดซื่อๆดอกครับพี่ครับผม
ื ม อ่า แปลจากความฝันน้องเพิ่น
แปลจากความฝันนะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นได้ไปแห่บุญพระเวท
เออถ้ามันออกตัวนี้มากกับ ตึ้มน้องไผ่อีกแล้วครับ
อืม อืม แห่บุญพระเวทแห่บุญมหาชาติพี่น้องเนาะ
ครับผม ไปบุญพระเวทดีมันบ่ธรรมดาดิพระเวทเป็นหยังล่ะอู้ตกไปไล่ครับเปีย
เออเออ <laughs> เอาอืม
เอาครับเอายกลูกละ
อืม
เอา
โอ
แปล้เอาครับพี่ครับตีเอาเด้อ
อ่า อืม
ตีเอาตีเอา
ใครก็กิ่งคุลุกคุลุกกับบ่มีแตก
เออ
อืม
ใครก็บ่เป็นหยังเนาะใครก็จริงเพราะมันเนาะ
อืม โทษพี่น้องเอ้ย
ฝันแล้ว เอฟซีเพิ่นก็ตีคือกันนี่
ฮะ
เพิ่นก็ตีเป็น 907 คือกัน
โอ้ ตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ
507 907 เพิ่นก็ตีคือกันอยู่ เอา แต่ว่าสองตัวเท่านั้นคือของน้องไผ่ 70 เม็ดเดียว นะครับ